สดีค่ะคินฐิตินะคะ วันนี้นะคะคินฐิติเนี่ยจะพามาชมเป็นตลับทองพระปิดตาเงินล้านหลวงปู่โต๊ะหรือพระปิดตาปลดหนี้หลวงปู่โต๊ะนะคะ ซึ่งใบนี้นะคะเป็นแบบปิดหลังนะคะ เริ่มจากด้านบนเลยนะคะ เป็นงานยกซุ้มหัวสิงสวยๆนะคะ แล้วก็ชืบแกะลายต่างๆ สวยงามนะคะ ยกซุ้มบนล่างครบ detail แน่น ๆนะคะ แล้วก็เป็นแบบปิดหลังนะคะ ก็เหมาะกับการลองยางนะคะ หรือว่าท่านไหนนะคะ อยากใส่ผ้ารุ่นอื่นๆนะคะ ที่สามารถเลี่ยมกันน้ำได้ก็เช่นกันนะคะ ก็ได้เช่นกันนะคะ แล้วก็ด้านข้างนะคะ ปิดสนิทดีแกะลายสวยๆเลยนะคะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งนะคะ ก็แกะลายเดียวกันสวยเช่นกันนะคะ ปิดสนิทเหมือนกันนะคะ เป็นเหมือนลายแบบเปียๆนะคะ สวยดีนะคะ แล้วก็ด้านล่างนะคะ บานพับต่างๆ ใช้งานได้ตามปกติค่ะ ไม่มีฉีกขาดนะคะ แล้วก็ด้านบน โอ้ น้องห่วง น้องห่วงของพี่ <laughs> ต่อไปนะคะ ด้านบนนะคะก็ จะห่วงนะคะ ก็หนาๆเลยนะคะ ทั้งสองด้านนะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ ก็เป็นยันหลวงปู่โต๊ะนะคะ ชึบยันนะหลวงปู่โต๊ะนะคะ แกะลายยันด้วยนะคะ สวยงามนะคะ ก็ detail แน่นนะคะ เป็นตลับทองมือสองนะคะ ใบนี้ไม่มีค่าแรงค่าซีนะคะ ประหยัดไปได้เยอะเลยนะคะ ยิ่งเป็นแบบแกะลายยันต่างๆ งานปิดหลังทองใบนี้เนี่ยบอกเลยว่าน้ำหนักนะคะ ทองเน้นๆนะคะ 20 กว่ากรัมนะคะ แล้วก็เปิดด้านในกันดีกว่านะคะ เดี๋ยวคินมีวัดขนาดไว้ ชึบ ขนาดความกว้างด้านในนะคะ โอเค ขนาดความกว้างด้านในนะคะ ตรงกลางนะคะว่าอยู่ที่ 2.5 เซนนะคะ แล้วก็ความสูงด้านในนะคะอยู่ที่ 3.1 เซนนะคะ แล้วก็ปิด ชึบ ขนาดความกว้างที่หน้าจอนะคะ เดี๋ยวคินวัดตรงกลางก่อนเลยนะคะ ขนาดความกว้างที่หน้าจอตรงกลางนะคะ เลขที่ออกอยู่ที่ 2.1 เซนนะคะ แล้วก็ความสูงนะคะอยู่ที่ 2.6 เซนค่ะ น้ำหนักของใบนี้นะคะก็อยู่ที่ 21.36 กรัมนะคะ ใส่เป็นพระปิดตา ปลดหนี้หลวงปู่โต๊ะหรือว่าเป็นพระปิดตาเงินล้านหลวงปู่โต๊ะก็ได้เช่นกันนะคะ หรือจะเป็นพระรุ่นอื่นๆก็ได้นะคะ ที่ขนาดใกล้เคียงค่ะ ท่านไหนสนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ทางช่องทางการติดต่อที่ขึ้นอยู่ณที่นี้ได้เลยนะคะ หรือว่าตามหาตลับทองกรอบทองสำหรับพระรุ่นไหนหรืออยากสั่งทำตลับทองกรอบทองมือหนึ่งสอบถามได้ทาง LINE @tk666 หรือเพจ Facebook ร้านตลับทองฐิติหรือด่วนโทร 0899866685 ค่ะ ร้านอยู่ชั้น 3 ห้างพันทิพย์งามวงศ์วาน ร้านอยู่โซนใหม่ตรงกลางเลยนะคะเผื่อท่านไหนอยากแวะมาแบ่งปันตลับทองกรอบทองพระเครื่องพระทองคำคินฐิติก็ยินดีรับเช่าค่ะวันนี้คินฐิติขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้คินฐิติ TK ด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมกันจนจบค่ะ สวัสดีค่ะ